ตอนนกยักษ์เทโรจิรุสโจมตีโตเกียว ปราสาทสีเงินที่ถูกสร้างขึ้นในคืนเดียวกลางกรุงโตเกียว สิ่งนี้ถ้ารวมตัวกับก๊าซไอเสียที่เกิดขึ้นในเมืองใหญ่ก็จะกลายเป็นก๊าซพิษที่น่ากลัว ซึ่งมีลักษณะเป็นผงสีขาว และแมทก็ตรวจสอบจนรู้ว่า สัตว์ประหลาดเทโรจิรุสที่สร้างมันขึ้นมาอยู่ที่อาคุชิมะ จึงไปอาคุชิมะเพื่อจัดการกับสัตว์ประหลาด และตอนนี้อุลตร้าแมนก็กำลังสู้กับเทโรจิรุสอยู่
มินามิคิชิดะ รีบหาโกให้เจอ
โก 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 โก
ฮะนั่นโก
ฮะ โก
เฮ้ย เฮ้ย
ต่อสู้กับนกบนอากาศเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าไม่มีทางสู้กับความเร็วระดับนั้นได้เลย คิจิดะ พอรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ครับ สัตว์ประหลาดตัวนี้มีชื่อว่าเทโลจิลุสมันคือนกยักษ์ที่อยู่กับเทอราโนดอนในสมัยครีเทเชียส เป็นสัตว์กินเนื้อที่ดุร้ายมากเลย
ฉันคิดว่าเราควรจะหาคำตอบให้ได้ก่อนว่ามันสร้างปราสาทสีเงินที่โตเกียวเพื่ออะไรกันแน่นะคะ
ผมว่ามันน่าจะเป็นรังของมันนะ
รังของมันอยู่ที่อาคุชิมะนะ
เราจะด่วนสรุปไม่ได้นะอุเอโนะโก
ครับ
ให้กรมธรณีวิทยานะตรวจดูว่าภูเขาไฟอาคุชิมะเป็นไงบ้าง
ครับ
แล้ววิธีการทำลายปราสาทนั่นเหรอ
ผมว่าจะทำลายมันด้วยไฟนะครับ แต่ก็กลัวว่าจะเกิดก๊าซพิษขึ้น ดังนั้นก็เลยจะใช้รังสีความร้อน วิธีนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องก๊าซพิษเลยครับ มาซึโมโตะซาบุโร่ผู้ต้องหาในคดีระเบิดเรือยอชต์ เมื่อเขารู้ว่ายูคิโกะและโยโกคาวะยังมีชีวิตอยู่จึงหนีมาจากการจับกุม ตอนนี้กำลังจะตามไปล้างแค้นยูคิโกะที่เข้าโรงพยาบาลกับโยโกคาวะเป็นครั้งที่สอง ระยะนี้เนี่ยปฏิกิริยาของเขตภูเขาไฟเนี่ยจะรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะที่อาคุชิมะเนี่ยจะรุนแรงเป็นพิเศษเลยครับ
แล้วมีโอกาสระเบิดไหมครับเนี่ย
ก็ครับเป็นไปได้ครับ
มันรู้ว่าจะระเบิดถึงย้ายรัง
แต่ว่าทำไมถึงจงใจเลือกที่โตเกียวด้วยล่ะ
ก็คงเพราะว่าสภาพแวดล้อมคล้ายกันละมั้งครับ ถ้าจะเดา
สภาพแวดล้อมคล้ายกันงั้นเหรอ
ครับเพราะอุณหภูมิที่โตเกียวจะสูงขึ้นทุกๆปีเลยแหละครับ
เทโรจิรุสจะเอาโตเกียวเป็นรังของมันเหรอเนี่ย
หน่วยแมทสรุปว่าปราสาทสีเงินเป็นรังของสัตว์ประหลาดนกยักษ์ที่ขนย้ายปืนรังสีความร้อนสูงไปที่เกิดเหตุในทันที
หยุด
หยุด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 
หยุดเดี๋ยวนี้
ไปไหนพูดไม่รู้เรื่องแล้วไง
หยุด หยุด อย่าขืนขัดขืน
บอกให้หยุด
มาแน่
ข้างหน้าสกัดหน่อย
เอาล่ะสวยโดนแน่
หยุดปล่อยขัดขืน
จะขัดขืนอ่ะจะขัดขืนอ่ะลุกเด็ก
นี่
อ้าว
เป็นแท่งเลย
ปล่อยผมนะแต่ผมติดชนวนระเบิดในโรงพยาบาลต้องพินาศแน่
อย่ายิงนะ
นำทางไปที่ดิ
ยี่
ไป
แหมมัน
ไปดิ
นี่คุมเชิงไว้
คุณโกเหรอคะ คุณฮิโรชิ
โยโกคาวะอยู่ที่ไหน
พอดีเขาไม่มาหรอก เพราะเขากลัวคุณ
อยู่ที่รีสอร์ทสินะตามผมมา
จะทำอะไร
ก็ไปรีสอร์ทแล้วสิ
ไม่ไปปล่อยฉันนะอ้าว
นี่
เฮ้ย
ที่ตัวผมเนี่ยมีระเบิดพันอยู่หลายแท่งนะ
ฮะ ขอร้องเธอซาบูจังอย่าทำผิดมากไปกว่านี้อีกเลยนะได้โปรดเถอะ
ฮะอย่าพูดมากนะเดี๋ยวจะไม่ตายดี
ขอร้องละอย่าฆ่าคุณโยโกคาวะเลย
หุบปาก
อ้า
ฮะ หมา ตำรวจได้บ้าจริง
จอดจอด
หยุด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 
จอดพี่จอดอ้าววกกลับอ้าวตาม
หยุดก่อนอีก
หยุดนะ
ตามไปตามไป
เฮ้ย
ตามมาแล้ววิ่งตามไป
เฮ้ย เหนื่อยนะ
วิ่งตาม
คุณโอกะ ไปทางขวาหน่อย ขวาอีก ปืนรังสีความร้อนติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ
ดีมากตั้งไว้แบบนั้นละ
ครับผม
อ๋อนี่คุณ
หยุดหยุด
มาซึมาโตะหยุดนะจะบ้าหรือไงอ่ะมันเขตอันตรายนะ
อย่านะ อย่าเข้ามานะ
มาซึโมโตะอย่าทำอะไรโง่ๆนะ
นั่นมันเป็นรังของนกยักษ์เทโรจิรุส ไม่รู้จะกลายเป็นแก๊สพิษเมื่อไหร่กลับมา
มาซึโมโตะ คุณถูกล้อมไปหมดแล้ว กลับมาเดี๋ยวนี้
นี่
อันตราย เร็วทุกคนถอยไป
เขาสองคนนี้อาจจะสำลักก๊าซพิษตายได้นะเราค่อยๆเกลี้ยกล่อมดีกว่ามั้ง
ดีครับ
เข้าใจแล้วล่ะ ทุกคนถอยไปก่อน
ได้ครับ
ถอยไปถอยไป
คุณกา
คุณจิคิโกะ
กลับมา
ดีละผมเข้าไปเอง
เดี๋ยวเจ้านั่นมีระเบิดอนามัยอยู่นะ ขึ้นเข้าไปไม่ปลอดภัยแน่
อยู่ด้วยไง
ไว้ตอนกลางคืนค่อยเข้าไปดีกว่านะผมว่าตอนนี้เรารอไปก่อนดีกว่า
หัวหน้าครับยังไม่เผารังมาอีกเหรอครับ
ใช่ คนต้องปลอดภัยก่อน รอไปก่อนก็แล้วกันนะ นี่ผมเอง
หัวหน้าคะโทโรจิรุสมาแล้วค่ะ
ว่าไงนะ
กองทัพอากาศจะโจมตีเดี๋ยวนี้ แย่แล้วค่ะ เทโรจิรุสบินไปทางโตเกียวแล้ว
มาซึโมโตะคุงดีหรือเปล่า ถ้าได้ยินแล้วช่วยตอบด้วย อีกไม่นานเทโรจิรุสจะมาแล้ว รีบหนีมาเร็วเข้า มาซึโมโตะคุงอันตรายมากนะ
ใครจะไปเชื่อพวกแก
มาซึโมโตะคุง ได้ยินไหม
เฮ้ยนั่นเทโรจิลุสนี่
ใช่
โอ้โหตะมึน
รุดเนี่ยโจมตีได้
ครับ
ยิงเลยยิงเลย
นี่ช่วยยิง
ระคายผิวมันเลย
ไป มันแรง
ตัวอะไรอ่ะ
นกยักษ์ที่ทำลายเรือไงล่ะ
ฮะ
ซาบูจังไม่มีความผิดแล้วรีบหนีไปเถอะแล้วเข้า ฉันจะเป็นพยานเองนะว่าซาบูจังบริสุทธิ์นะ
ใครจะไปเชื่อเธอผมไม่เชื่อคุณหรอกผมเชื่อแค่ระเบิดของผมเท่านั้น
ซาบูจัง
ที่นี่แหละปลอดภัยที่สุดละเพราะว่า ไม่มีใครเข้ามาได้
เตรียมยิงได้
เดี๋ยวครับ เทโรจิรุสหากินตอนกลางคืนถ้ามันอาละวาดจะเอาไม่อยู่นะครับ
เราจะลงมือกันพรุ่งนี้เช้าภายในคืนนี้ต้องอพยพคนออกไปให้หมดซะก่อน
ครับครับ โตเกียวนี่ไม่น่าอยู่ซะเลยนะมีแต่ฝุ่นแล้วก็ควันแล้วก็แก๊สพิษทั้งนั้นเลย อ้าวคิ ยืนเหม่ออะไรอยู่เล่ารีบขึ้นรถสิ
ยังโกรธผมอยู่อีกเหรอ ผมลืมตัวไปหน่อย ขอโทษด้วย ผมยอมรับผิดแล้ว เอาแล้วนะอย่าโกรธผมเลย ไปเถอะ
คุณโกคะ ช่วยยูกิโกะออกมาให้ได้เลยนะคะ
แน่นอนครับ
ออกเดินทางกันเถอะ
ได้เลย
คุณสคาตะรักษาตัวด้วย
มาซึโมโตะคุง เราจะโจมตีเทโรจิลุสพรุ่งนี้เช้า คุณกำลังอยู่ในอันตรายนะ รีบออกมาเร็วเข้า
ครับ ตำรวจมัวทำอะไรกันอยู่อะ รีบไปช่วยยูคิโกะออกมาสิครับ
เอ๊ะแต่ว่าเขามีระเบิดอยู่ด้วยนะ
ก็ยิงมาแล้วก็ช่วยเธอออกมาซะสิ
เทโรจิรุสอยู่บนนั้นด้วยถ้าบุมบามจะเกิดเรื่องใหญ่ได้
มันก็เป็นซะอย่างเนี้ยแค่นกยักษ์แค่นี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยว่าไงนะถ้าไม่พอใจก็ไปจัดการกับมันเลยสิ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะความผิดของพวกคุณนั่นละ ฮะมุซิโมโตะ
ฮะ
โยโกคาวะ
คุณฮิโรชิ
คุณยูคิโกะ
ถ้าอยากได้ยูคิโกะก็ขึ้นมาสิ เรามาคุยกันเองดีกว่านะ
มาซึโมโตะพร้อมคุยแล้วเดี๋ยวเขาเราไปด้วยกัน
คุณฮิโรชิ
ตอนนี้ คุณเท่านั้นที่ช่วยเธอได้ เร็วไปสิ
เป็นอะไรไปไม่อยากได้ยูคิโกะคืนแล้วเหรอ
คุณโยโคกาวะ
โกหกอะ มันต้องโกหกนะ มันคิดจะฆ่าผม ผมไม่ไปหรอก
เฮ้ย
มันหนีไปแล้ว มันก็เป็นคนแบบนี้นี่เอง ไอ้โถ่เอ้ยไอ้โง่ ร้องเพลงโถ่ นี่หยุดเลิกร้อง
นี่มันอะไรอ่ะ
ถามว่าโง่หิมะไงหิมะกลางหน้าร้อนไง
ฮะกลิ่นนี่มัน กลิ่นกำมะถันใช่ไหม
นกนั่นน่ะเหมือนเทวดาเลยนะ มันกำลังคุ้มครองพวกเราอยู่
ซาบุจัง ยังจำได้มะนามาฮาเกะ วันนั้นหิมะก็ตกแบบนี้แหละจำได้ไหม
ยา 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 เนี่ยเด็กๆไปไหนหมด
อาหารค่ะเชิญทานให้เยอะๆเลย
เด็กๆไปไหน
เชิญค่ะ
เด็กๆไปไหนหมด
เด็กๆไปเล่นที่สนามกันนะคะ ซาบุโร่ ยูคิโกะ
เฮ้ย จำเจ ทำอะไรอยู่
แม่ครับผมกลัวแม่ครับผมกลัว แม่ครับช่วยผมด้วยครับ
ยาย
ช่วยผมด้วย
เฮ้ย
ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยครับ
ช่วยอะไร
ช่วยผมด้วย
ตอนนั้นเรากลัวแทบแย่เลย แต่เธอเนี่ยไม่ร้องไห้เลยเนี่ย
ฉันน่ะนะถึงจะขี้ขลาดก็จริงแต่พอจนมุมก็กลับไม่กลัวเรียกว่าด้านละมั้ง
มาซึโมโตะคุงฟังให้ดี อีก30 นาทีเราจะเริ่มโจมตี มันอันตรายมาก คุณรีบออกมาดีกว่านะ
ไปเถอะ กลับไปดิ
แล้วซาบูจังล่ะ
ช่างผมเถอะ <laughs> รีบออกไปซะ
ไม่ ฉันจะอยู่ที่นี่
บ้า ที่นี่มันอันตรายนะ
ฉันอยากอยู่กับซาบูจัง ฉันตัดสินใจแล้ว
เธอยอมตายงั้นเหรอ
ฉันอยากเห็นหน้าซาบูจัง
ผมจะไปมอบตัว เพราะผมไม่อยากให้คุณตาย
ซาบูจัง
เฮ้ย เดี๋ยวผม
ซาบูจัง
เฮ้ยนี่หยุดยิงก่อน
ยิง
อย่า รีบถอยไปก่อนเรา
ครับไป เฮ้ยไอ้นกบ้า เอานี่ไป
หน่อย
โกกลับมา กลับมาก่อน
คุณโก
คุณยูคิโกะ
ออกไปทางขวา
ครับ คุณยูคิโกะ
โอ้อุลตร้าแมน
ว่าไงนะ
เซบูจังเซบูจังเซบูจัง
คุณยูคิโกะ
คุณก็เซบูจัง
โก
หัวหน้า
เซบูจังอย่าตายนะ เซบูจัง
ยุกิจัง ผมรักคุณ
ฮะ
ยิงรังสีความร้อน
ต้องขอบคุณพวกคุณมากเลยนะคะ
เธอจะทำยังไงต่อไปล่ะ
ฉันจะเริ่มต้นใหม่ และพยายามเพื่อสบู่จังด้วยค่ะ
คุณต้องทำได้แน่ไม่ต้องห่วงครับ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอตัวก่อนค่ะ
ลาก่อนจ้ะ
ลาก่อน
ฉันก็จะเริ่มต้นใหม่ด้วย
เรื่องอะไร
อะ เรื่องอะไรก็ได้
เรื่องอะไรก็ได้เหรอ
ใช่แล้ว เรื่องอะไรก็ได้
เอ้าอาคิจัง